คำเตือนก่อนเล่นเกมนี้นะครับ เด็กดีไม่ควรลอกเลียนแบบนะครับผม อย่าทำตามเด็ดขาดนะครับ ขอให้มันจบไว้เป็นแค่เกมก็พอสำหรับใครที่อยากจะระบายอารมณ์อยากแกล้งใครแกล้งเพื่อนหรืออยากจะทำอะไรแบบเกรียนๆนะครับ แนะนำอ่าเล่นเกมนี้ดีกว่านะครับนะครับ อย่าลอกเลียนแบบในชีวิตจริงเด็ดขาดนะครับ มาถึงในซีซั่นที่สองกันแล้วนั่นเองครับผม เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ตอนที่หนึ่งของซีซั่นที่สองกันเลยดีกว่า ว่าจะเป็นด่านอะไรนั่นเองนะครับ ยังคงเป็นที่ฉากบ้าน ของเพื่อนบ้านเราอยู่นะครับผม อ่าฉากเดิมๆเพิ่มเติมคือใช้ซ้ำนั่นเองนะครับ <laughs> โอเคในเก๊ะมีแล้วที่บอร์ดน่าจะต้องมีอ่า โอเคเป็นหมุดน้องน้ำมีอะไรไหมกระดาษไม่มีตู้ยาเปิดได้นั่นเองจะได้อะไรเนี่ย กรรไกรกับอะไรสักอย่างนะครับ โอเคมันไปที่ถ่ายรูปนะครับ แล้วก็มาที่เครื่องปั้นดินเผา อ่าอันนี้เป็นห้องมีสลักมีรูปปั้นโอเคมาที่เครื่องปั้นดินเผาห้องนี้โอเค อืม เท่าที่คิดไอ้ไขควงอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะไอ้แม่กุญแจที่ไขครับน่าจะไว้ในที่เครื่องปั้นดินเผานะ โอเค ดูเหมือนถังขยะจะมีอะไรให้เก็บนั่นเองนะครับ โอเคเอาหมุดตอกไว้ที่อ่าเก้าอี้แก้ไขเครื่องปั้นมันซา มีอะไรอีกไหมลงไปข้างล่างนะครับแล้วก็เดี๋ยว เตรียมตัวไปที่อ่าชั้นบนนั่นเองนะครับ แล้วเราจะเดินอ้อมทำไมวะเนี่ยก็ลืมเหมือนกันนะครับเดี๋ยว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 มันมามันมามา ครับอ๋อถ่ายรูปคือต่อให้มันยังไงเราก็ขึ้นไปไม่ได้นั่นเองนะครับ เพราะไม่งั้นโดนมันกระทืบแน่นอน <laughs> โอเคมันมาที่เครื่องปั้นดินเผานะครับ เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปที่ชั้นสามให้ได้นะ เพราะว่า มันว่ามันมีกิจกรรมด้านบนอ่ะมันเป็นวาดรูปนะครับก็เลยน่าจะต้องมีอะไรบางอย่างที่นั่น ปักปักปัก <laughs> โดนแก้ไขเครื่องปั้นดินเผาไป <laughs> อันนี้ทำอะไรได้มีอะไรให้หยิบไหมไม่มีโอเค อ่า ไม่ใช่กรรไกรตัดนกโอ้โหมึงล่ามนกไว้อย่างนี้เลยเหรอวะเนี่ย อันนี้อะไรบางอย่างครับ ดีมูฟ โอ้แล้วหัวหลุดเลยอะโอ้โหแบบนี้มันก็ ดูดูตัวเอกดูตัวเราเป็นคนเชี่ยมากๆครับรูปปั้นของเขาบ้านของเขาเรายังไปแกล้งเขาจะรูปปั้นเมียหักอะคิดดูอะ แต่ที่แปลกคือแม่งปั้นรูปปั้นเมียด้วยการที่แบบ ไม่ใช่ปั้นรูปปั้น แกะสลักรูปปั้นเมียท่าถือที่นวดแป้งจะทุบหัวเนี่ยนะแบบสุดยอดสุดยอดสามีแห่งชาติ <laughs> <laughs> คือแบบสุดติ่งจริงๆเลยอ่ะ คือ มันไปทำไปได้แล้วเราก็ทำไปได้เออแบบอะไรวะเนี่ย มีอะไรมันมีรูปมือให้หยิบนะครับแต่ทำไมมันไม่มีอะไรทำไมเก็บอะไรไม่ได้เนี่ย เหลืออีกอย่างเดียวครับแต่ว่ามันมันมีให้หยิบตรงตรงนั้นน่ะ ตรงเก๊ะนะครับ มันเป็นที่เดียวที่มันมีรูปมือนะ ซึ่งมันน่าจะต้องหยิบตรงนั้นแต่ทำไมผมยังหยิบไม่ได้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ คือเหลือจุดเดียวนะครับตรงที่ถ่ายรูปเนี่ยเราต้องทำอะไรบางอย่างกับมันอย่างแน่นอน คือมันลงไปแล้วก็ออกมาได้ คือเนี่ย มันต้องหยิบแถวๆนี้อ่ะเดี๋ยวนะเมื่อกี้กดแล้วทำไมมันไม่ได้วะเนี่ย โอเค แมกนีเซียมพาวเดอร์ ใส่ให้เป็นสองเท่า <laughs> อืมเดี๋ยวมาถ่ายรูปแล้วรู้เรื่อง โหแล้วแบบ เห็นรูปปั้นเมียคอหักแล้วร้องไห้คือแบบ คือตัวเราก็เฮี้ยจริงๆเลยนะแบบทำอะไรอย่างนี้ได้อะ ในบ้านของเขาด้วยไม่ใช่บ้านของเราอะแบบ ก็นะมัน <laughs> ก็ขอให้มันจบอยู่แค่ในเกมแล้วกันเนอะแบบมันมันก็รุนแรงเกินไปในชีวิตจริงนะครับ มันเรื่องของเขาชีวิตเขาเลยปรับ โอ้ถ้าโดนอย่างนี้ในชีวิตจริงน่าจะตาบอดไปแล้วเนี่ย อ๋อออกมาดีใจข้างๆแล้วไม่โดนตบด้วย จบไปแล้วกับตอนที่หนึ่งนะแบบรุนแรงอยู่เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> คือมันเป็นตลกร้ายอะบ้านเขาความชอบของเขาแต่เราเข้าไปเข้าไปทำเชี่ยๆในบ้านเขาด้วย <laughs> ก็สมกับชื่อเกมที่เป็น Neighbours from Hell จริงๆเลยครับในบ้านเหมือนเดิมในเก๊ แล้วที่บอร์ดน่าจะบอร์ดน่าจะมีของเหมือนเดิมอันนี้ประตูยังล็อกอยู่ เดี๋ยวมันลงมา ไปแปรงฟันนะครับ อ่าตู้เย็นแล้วก็ในถังขยะ ข้างบนมีอะไรอ่ะ มีอะไรไหมเตาไมโครเวฟในตู้มีอะไรไม่ไม่มีเดี๋ยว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 เกือบไป ออกมันมาทำอาหารทางนู้นไอ้ยมันไปทำกับอ่าดื่มกาแฟตรงนั้น เราต้องย่องนะครับขึ้นไปข้างบน เพื่อไปเช็คว่าข้างบนมีอะไรที่เราทำได้บ้างนั่นเองนะครับที่ตู้มีรูปมือนะจะมีอะไรไหม กุญแจไขกล่องพยาบาลเหรอ มันจะมาอัปเดตต้องอายต้องแอบก่อนนะครับ เรามีสองอย่างนะครับมีสองทางเลือกคือเราต้องเอากุญแจไปไขที่ห้องพยาบาลแต่ทำอะไรก็ไม่รู้นั่นเองนะครับกับ อ่าที่อาบแดดนั่นเองแต่เดี๋ยวเราลงไปที่ห้องน้ำก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะลงมาแปรงฟัน เพราะฉะนั้นเราน่าจะวางกับดักที่ตรงนั้นได้เดี๋ยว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 มึงเดี๋ยวเกือบไปย่องอยู่ดีๆแจ้งเตือนทำไมวะเนี่ย ไขตู้พยาบาล นี่สมน้ำหน้ามึงร้องทำหาอะไร โดนดุไปซะ เอาแปรงดำๆ เดี๋ยว อ๋อ มันรดน้ำต้นไม้ ตกใจนึกว่าเข้ามาห้องน้ำ เออ นึกว่าจะโดนซะแล้ว นะครับ โอเค มันขึ้นไปแล้ว โอเค มันเอาที่ฝักบัว เอ้ย ที่รดน้ำไปเก็บนะครับ วางกล้วยไปแล้ว เอายาสีฟันวางไปแล้วนะครับ แล้วก็มีอะไรไหม ไม่มีแล้วนะ เออ ใช่ นี่ ลืมหยิบนะครับ คือก็พูดไปแล้ว แต่ลืมเดินมาหยิบมันก็ยังคงเป็นหมุดเหมือนเดิมนั่นเองนะครับ รู้สึกว่าถ้าเป็น ถ้ามันนอนอาบแดดจริงๆ ก็ ก็คงจะเป็นนั่นแหละ หมุดเอาไปวางที่ ที่นอนอ่ะ ส่วนในสองอันนี้คืออะไรอ่ะ มันมีเนยถั่ว ย่อง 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 โอเค ขึ้นมาข้างบนได้แล้ว มันจะมานอนอาบแดด เวรกรรม มึงจะรีบเดินมาทำไมวะเนี่ย ไม่ลงไปแปรงฟัน what the fuck ขยันเดินขึ้นมาจริงเลย ฮะ <laughs> มึงนี่ รบกวนเวลาการทำภารกิจของเราซะได้ แล้วนอนแป๊บเดียวเนี่ยนะ มันนอนหรือเปล่าวะ ลงไป ลงไปแป๊บเดียวขึ้นมาลุกแล้วก็ไปรดน้ำต้นไม้ what the fuck คือแบบเพื่ออะไรอ่ะ เราจะเรียกว่านอน นอนพักนอนอาบแดดได้ไหม เมื่อยกว่า เมื่อยกว่าไม่นอนอีก อันนี้อะไรหยิบได้ เหมือนเป็นปุ๋ยนะครับ อันนี้ อ่า วางไว้ที่ผ้าใบ อ่ะเดี๋ยว มันจะมาเก็บนะครับ มันจะเก็บการรดน้ำ เอ้ย คือมึงเดินวนเวียนอย่างบ่อยนะครับ หัดไปทำอย่างอื่นบ้าง นี่มีอะไรอ่ะ มีรูปมือขึ้นที่ต้นไม้ด้วยอ่ะ ไปชิวชิวเร็วๆ เหมือน เหมือนมันเป็นชู้มันยังไงก็ไม่รู้แอบไว้ใต้ แอบใต้เตียงเนี่ย <laughs> โอเค เอาล่มลง เอ่อ เอาหมุดวาง ไอ้ผงดำๆนี้น่าจะเอาไว้ทำแบบ ใส่แทนผงกาแฟแน่เลยอ่ะ คือแบบ น่าจะใช่แหละ เหมือนหลอกว่าเป็นกาแฟอ่ะ อารมณ์ประมาณนั้นน่ะ อ่า โดนจิ้มไปหนึ่งทีมึง ตบน้ำหน้า อ๋อ อ๋อ ไอ ไอเนยถั่วนี่น่าจะเป็นครีมกันแดด โอ้แล้วเราเดินอ้อมทำไมวะเนี่ย เออ ทิ้งด้วยครับเอาเอาดินไปใส่กาแฟ เมื่อกี้เอาเราเอายาอะไรบางอย่างใส่ลงไปในไอ้กะลอนนะครับ ฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่เหลือสุดท้ายคือการเอาไอ้กระปุกคล้ายๆเนยถั่วเนี่ย ใส่แทนโลชั่นนั่นเองนะครับ ตื้อตื้ออ๋อน้ำผึ้งอ๋อมันมีผึ้งอยู่ตรงนั้นโอเคเก็ตเลย <laughs> ทาน้ำผึ้งแล้วมึงโดนแน่นอนเล่นแรงอยู่นะเนี่ย การแกล้งแบบนี้คือถือว่าแรงอยู่นะเนี่ย อ๋อเอา คอมโบ ปัก นี่มันไม่ทันได้บ้วนแล้วมันน่าจะลงคอไปแล้วนะไอ้ไอ้กาแฟดินที่ที่ชงดินไปเมื่อกี้มันทำท่าเหมือนจะบ้วน แต่วิ่งมาเข้าคอหมดแล้ว <laughs> คือยิ่งแปลก <laughs> เป็นคอมโบที่เฮี้ยมาก แบบ เหนื่อย แล้วยังคงไปกินกาแฟต่อ โอ้ คือผมเองผมก็เป็นคนที่ชอบกินกาแฟนะกินกาแฟทุกวัน แต่ว่าเป็นคนที่ชอบกินกาแฟปั่นเพราะว่า เนื่องจากเป็นคนที่จะว่าไงดื่มกาแฟเร็วนะครับไม่ชอบกาแฟร้อนเพราะมันลวกปาก กาแฟเย็นอร่อยมากแต่ว่าผมดูดอึกเดียวมันหมดแก้วเลยผมก็เลยแบบ อะไรวะแป๊บเดียวหมดอะผมก็เลยโอเคสิ่งสุดท้ายที่จะทำให้ กินได้ยาวนานที่สุดลิ้มรสกาแฟได้อย่างยาวนานคือกาแฟปั่นนะครับหลังจากนั้นก็เลยสั่งแต่กาแฟปั่น <laughs> คือแบบมันมันเหมือนกลายเป็นปัญหาส่วนตัวที่แบบ กาแฟเย็นอร่อยนะแต่กินไม่ได้เพราะมันหมดเร็ว <laughs> โอเคเอาน้ำผึ้งมา <laughs> เรียบร้อย ชีวิตจริงอย่าทำเด็ดขาดนะครับถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะครับการให้ผึ้งมารุมต่อยแบบนี้นะครับ เหล็กในมันมีพิษนะครับ